ดูนะคะ คนมาสาย ดูนะคะ ดูเขานะคะ6 นาทีแล้วค่ะ หมอจ่ายค่ะ50
เพื่อนบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ
คุณได้มาลอยกระทงไหมคะเมื่อคืน
ทำเมื่อคืนทำรถเนี่ยเอาร้านแบตร้านนี้ ทีแรกว่าจะไม่คบเขาแล้วเพราะว่าเขาทำแอร์เราเสียหมดไปเกือบหมื่นตอนนั้นน่ะหมดไปเกือบหมื่นแล้วก็ใช้แอร์ได้แค่วันเดียวก็เลยบอกเฮ้ย เดี๋ยวแบนร้านนี้ดีกว่าไม่ไหวเว้ยปรากฏว่าเมื่อวานนี้แบตรถเสียจริงๆแบตมันเสื่อมจากการที่เราลืมเปิดพัดลมทิ้งไว้ ตอนนั้นเปิดไว้ข้ามคืนเช้ามาแบตหมดแบตก็เสื่อมตั้งแต่วันนั้นวันนี้หนักกว่าเพราะว่าเราเปิดทุกอย่างไว้เลยเปิดแอร์เปิดพัดลมเปิดระบบแอร์ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับสวิตช์กุญแจรถอ่ะมันก็เลยทำให้เวลาเราจอดรถแล้วพัดลมยังทำงานแอร์ก็ยังทำงานอยู่แบตเสียไปเลยนะชาร์จก็ไม่เข้ากระตุ้นอะไรก็แล้วนะไม่กระดิกเลยก็เลยบอกโอ้โหตายแล้วเสียหายเลยรถยังไม่เคลื่อนไปไหนเลยเมื่อวานหมดไปแล้ว 5,000 แสดงว่างานนี้ก็ไปทำงานฟรีไป หมายถึงพวกเราอะ พวกเองอะ เดี๋ยวเราจะไป งานรับนาคนะครับที่วัดป่ามะไฟอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีวัดป่ามะไฟเป็นชายแดนติดกับนครนายกนะครับเรารับงานราคาปราจีนนะครับปราจีนกับนครนายกคนละราคานะเคสนี้คล้ายๆกับพนัสนิคมกับแปลงยาวเพราะว่าพนัสนิคมอยู่ติดกับแปลงยาวพนัสนิคมราคาหนึ่งแล้วก็ราคาจะกระโดดไป บานเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเรารับงานราคาถูกที่จังหวัดปราจีนถ้าข้ามไปอีกประมาณ กิโลหนึ่งเราจะได้เพิ่มอีกแต่ว่ามันคนละจังหวัดนะครับก็ตามเกณฑ์ของเรานั่นแหละใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนะครับว่าแล้ว ทีแรกเจ้าภาพนัดกันที่บ่าย 2หมูก็เลยกะว่า เป็นไปได้ไงวะ รับนาคบ่าย 2ยากยากก็เลยเดาเอาก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปล่วงเวลาหนึ่งล่วงเวลาที่เขานัด1ชั่วโมง เมื่อตะกี้นี้ส่งการ์ดมา เริ่มบ่ายโมง เห็นไหม ด้วยประสบการณ์ของเรานะครับทำให้รู้ว่ามันไม่ใช่หรอกเวลาเนี้ยก็เลยไปลงนัดเด็กล่วงเวลานะครับสรุปว่าเขาจะเริ่มบ่ายโมงนะครับเราใช้เวลาพอดีเลยเราเดินทาง3ชั่วโมงไปถึงตอนเที่ยง แล้วก็นั่งกินข้าวเอื้อละเหยลอยชัยตะหยุ่นโยนกันสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็จะมีชาวบ้านมาเร่งว่า เล่นเลยเล่นเลยเอาดีมาไกลแล้วโชว์หน่อยเราจะเจอบ่อยประมาณนี้
แค่ตกใจ
ทำไมไม่เล่นเรา โอเคตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ เพิ่งจะถึง บ่อวินปากร่วม นะเมื่อกี้ไม่รู้มีใครมาสายบ้างนะครูเช็คของอยู่นะครับน่าจะไม่มีใครหน้ามึนขนาดนั้นนะ ครูเช็ครถเช็คของอยู่ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าใครมาสายนะครับตรงนี้ นะให้แก้มเกตเขาเป็นคนเช็คเอา นะนาทีละของเรานี่มีเกณฑ์มีกฎร่วมกันว่าถ้ามาสายนี่เราจะปรับนาทีละ50 บาทนะทุกคน ประมาณนี้ โอเคไปกันต่อ
แล้วเราก็ติดตรงนี้อีก
ไม่ได้ไป <laughs> ไม่ได้ไปแล้ว
ขณะนี้เราเจอทัวร์ที่ปั๊มนะคะ
ซึ่งการเข้าห้องน้ำของเราจะลำบากขึ้นมาก
แต่เมื่อกี้เราพยายามแซงมา
ใช่
ครูพยายามเข้าปั๊มก่อน
ดูดิดูดิน่ารักอะ
เมาละห้าม
มีคนลงไหมนะครู
กินอะไรเหม็นๆวะ เหมือนกินกะปิเลยอะ โอ้โหใครเอาของพวกนี้ของแบบนี้มากินบนรถครูวะเนี่ย
กินฟรีด้วยประเด็น
กินก็กินฟรี ใกล้หมดแล้วกินคนเดียวใกล้หมดแล้ว แก้มเกียรติได้กินยัง
ยังค่ะ
ก็ชัวร์แล้วไม่มีใครกิน
จริงเราก็อยากกินด้วยนะแต่ว่าแบบ เห็นเขากินแล้วมีความสุขเราก็ไม่อยากขัดความสุขเขา
แบ่งกันกิน
เดี๋ยวนี้ขับรถอยู่ อันนี้แยกเนินหินนะครับยังไม่ครึ่งทางนะทุกคน <laughs> ยังไม่ครึ่งทางนะครับ เราจะไปครึ่งทางที่นู่นประมาณบางคล้า ไปกันต่อ
เอา
กันวัว
มันรู้อะ
ทำที่เลี้ยงวัวเขาปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไว้ เวลาวัวมันไปชนเส้นลวดมันก็จะโดนไฟช็อตไฟฟ้าอ่อนๆนะไฟช็อตมันก็จะสะดุ้งมันก็จะถอยกลับ แล้วมันก็จะจำได้ว่าไม่ควรมาตรงนี้อีก
วัวมันยังเจ็บแล้วเจ้านะ
อย่างนี้ไป ดึงเข้ามาดราม่าเฉยเลยว่าแก้มเกียรติ จะไปซอยเดียวกับเราไหม ไปจริงไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจนกแก้มดูดิ ไก่เหรอ ไก่หรือนกหรือจงอางอ่ะทำไมเขาทำแบบนั้นนะ
ฮะ
มันก็ไม่เหมือนสักอย่าง จริงๆถ้าเราย้ายฐานบัญชาการแตรวงเรามาอยู่ที่บางที่แปลงยาวนี้น่าจะได้เดินทางใกล้ขึ้น เพราะว่างานเราส่วนใหญ่จะอยู่โซนนี้ แล้วตัวนี้ก็ชอบแตรวงกันด้วย และแถวนี้ราคาก็จะถูกลงอะไรเงี้ย ย้ายเลยไหม
ไม่
ไม่ ไม่ก็ไม่ ใจง่าย เราจะไปครึ่งทางที่บางค้านะครับอันนี้กลับประมาณเอานะไปครึ่งทางที่บางค้า แล้วก็เดินทางซึ่งตอนนี้มาเนี่ยจะ2 ชั่วโมงหรือเปล่า เราออกมาตั้งแต่ 9:10 น.ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว 10:30อ่ะชั่วโมงกว่าแล้ว ก็เหลืออีกนู่นเลยเกือบ2 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าทางโน้นก็ไกลอยู่แต่ว่าน่าจะใช้เวลาน้อยหมูน่าว่าน่าจะใช้เวลาน้อยกว่าจากโรงเรียนมาบางค้านะเพราะว่าฝั่งโน้นรถจะไม่ค่อยติด ไอ้เส้นพนมสารคามที่ไปปราจีนอ่ะถนนจะโล่ง แล้วก็ทางดีด้วยนะครับแต่อาจจะไม่เหมาะกับรถเราตรงที่ว่า ช่วงคอสะพานมันโหดมากแถวโน้นอ่ะเส้นที่พนมสารคามไปปราจีนช่วงคอสะพานมันโดดมาก เราก็เลยวิ่งเร็วไม่ได้นะครับแต่ก็ยังดีกว่ามีไฟแดงเยอะๆแบบเนี้ยเมื่อกี้ติดทุกแยกเลย ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับใกล้ถึงบางค้าแล้วไปกันต่อ
ไม่เที่ยวประจำปีครูบอกเชียงใหม่ เลี้ยงส่งอ่ะเชียงใหม่ หนูยังมีคลิปอยู่เลย
เชียงใหม่เลยเหรอวะ
ใช่หนูยังมีคลิปอยู่เลย
ไม่สงสารกูเลย
อ้าวครูพูด มีคลิปด้วย
โอ้
ฮ่าฮ่า
เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนเครื่องแล้วคลิปหายไปแล้ว
ฮ่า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 มีอยู่ฮ่าฮ่า
ไม่มี
บันทึกอัลบั้มไว้ เราเล่นเราเล่น
โอ้เชียงใหม่เลยเหรอก็เหนื่อยอยู่นะค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ เอาละบ่อวินดีไหมบ่อวิน
โอ๊ย
เอาคราวปีนี้ปีที่แล้วเราไปกินเลี้ยงกันที่บ่อวิน ปีนี้เราไปกินเลี้ยงกันที่สะพานสี่ก็ได้
ไกลขึ้นมาเหรอ
ไกลก็แต่ต่างสถานที่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เงินนี่ไม่น่าจะไหวนะไหนจะทุนการศึกษาพวกเขาอีกไหนจะค่าเที่ยวอีก พวกเราต้องช่วยกันปั่นวิวนะ
ได้เลย หนูจะถ่ายคลิปให้ครูทุกวันเลย
นี่เขาไอ้แก้มไปถ่ายคลิปมาสองคลิปนะ ติดแดงไปสักคลิปนึง คือช่องครูไม่เคยติดแดงมานานแล้วนะเพราะติดแดงนี่คือความผิดร้ายแรงนะ ปรากฏว่าคลิปนี้แก้มไปถ่ายโรงเรียนมาติดแดงไปคลิปนึง <laughs> ก็บอกว่าคลิปคุณมีความรุนแรงมีการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย โอ้โห
โอ๊ย
ก็เลยต้องลบคลิปออกไป นั่งตัดตั้งนาน อ่ะใกล้ถึงแล้ว อีกประมาณสักไม่ถึง20 นาทีหรอกนะตอนนี้เราเลยอำเภอเมืองปราจีนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปนู่นแหละไปใกล้ๆกับอำเภอเมืองนครนายก ตลาดหนองชะอมนะครับทุกคน ตลาดหนองชะอมนี่ก็มีมาตั้งแต่นานแล้วเนิ่นนานมากๆใครที่จะไปเที่ยวนครนายกก็เขาก็จะต้องนิยมแวะแถวๆนี้หรือไม่ก็กลับจากต่างจังหวัด นะเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ กลับต่างจังหวัด ที่มาทางไอ้กบินบุรีที่ผ่านไอ้วังน้ำเขียวถ้ากลับกรุงเทพนะมันจะผ่านรังสิตนครนายกไปออกกบินบุรีแล้วก็ไปทางวังน้ำเขียว ก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเส้นทางเลี่ยงที่เราจะไป อีสานได้ โดยที่ไม่ต้องไปรถติดที่สระบุรีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตลาดหนองชะอมผมว่าน่าจะได้รับผลกระทบเพราะว่ามันมีบายพาส เมื่อกี้เราติดไฟแดงตรงแยกนั้นแหละแยกใหญ่อะเส้นนั้นก็คือบายพาสที่ว่าเลี่ยงหนองตลาดหนองชะอมมาแล้วก็ไปโผล่กบินบุรีเหมือนกัน แยกนี้น่าจะเงียบเหงาพอสมควรนะแต่ว่าเมื่อกี้ก็เห็นของเยอะอยู่นะของขายเยอะอยู่ก็น่าจะพ่อค้าแม่ค้าน่าจะยังอยู่ดีกันแหละโอเคเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำเคลียร์ท้องเคลียร์ไส้กันก่อนใกล้ถึงบ้านงานแล้วนะครับอีกแป๊บเดียวถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าห้องน้ำก่อนเนี่ยไปบ้านงานก็จะไม่สะดวกอีกนะครับ ไปครับเข้าปั๊ม
FC มาทักนะครับทุกคน แต่เขาก็ยังแต่งหน้าอยู่ดี
แน่นอน
เป็นคนดัง ไปไหนใครๆก็ทัก ไปตลาดแม่ค้ายังทักเลย ดูก่อนได้นะคะเอาอะไรดีคะ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วไม่เลิกนะครับ
<laughs>
<laughs>
ป๊อปคอร์นแย่งซีนอะ
โอ้โหวางป๊อปคอร์นเบาๆวางป๊อปคอร์นคุณแรงขนาดนี้
โอ้
กราบลาอุปสมบท นาคฟิล อาจจะงานเดียวกันโอ้โหแล้วเขามีป้ายทางเข้าหมู่บ้านไม่ให้ติดโดยเฉพาะ ไอ้อุ้มขึ้นรถนี่อุ้มขึ้นรถ ตอนนี้กำลังหาหมาไปเลี้ยงโรงเรียนอยู่นะทุกคนผมอยากได้ลูกหมาสักตัวหนึ่งไปเลี้ยงเรียนอันนี้เจอหมาที่ไหนก็เลยเราจอดรถแล้วอุ้มขึ้นรถได้ไหม จริงๆอยากได้ลูกหมามากกว่า นะเพราะว่าไอ้เฉาก๊วยนี่ก็ไม่แน่ว่าจะอยู่อีกนานหรือเปล่านะเพราะว่าหมาที่โรงเรียนเนี่ยก็ มันอายุเยอะแล้ว นะอยู่ตัวเดียวมันน่าจะเหงาอะไรเงี้ย เลยหาเป็นเพื่อนอยู่คนละมุมโรงเรียนนี่กำลังดีตอนไอ้ยิ้มไปแล้วนะทุกคนไอ้ยิ้มก็ไปนานแล้วหลายเดือนแล้วโรคภัยรุมเร้าแล้วก็อายุเยอะด้วยนะครับ ยิ้มก็12 ปี 11 12 ปีได้แหละ แล้วก็มันเป็นมะเร็งมาตั้งนานก็ทรมานนะ
เจอหมาที่เราอุ้ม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 
<laughs> อยากได้ลูกหมาแต่ว่าเอาไปเนียนเลี้ยงที่โรงเรียนเพราะว่าบางทีเราเลี้ยงที่โรงเรียนไม่ได้นะเขาไม่ให้เลี้ยงหมาในโรงเรียนแต่เราก็ตีว่ามันเป็นหมาจรจัดอะไรเงี้ยทำท่าเอาไปปล่อย <laughs> เฮ้ยใครเอามาปล่อยไม่รู้อะไรเงี้ย
อือหือ
<laughs> ได้ตัวเองอุ้มไปแล้วก็ดูแลมัน อ๋อเขาจัดงานที่วัดเหรอ เขาปัก location มาที่วัด บ้านงานอยู่ติดวัดครับ แต่ตอนนี้ถนนเข้าวัดนะเนี่ย ตึ๊บ ตึ๊บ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 
อ๋อ
เอาละ
อืม ไม่มี
เดี๋ยวเราจะวนหาเจ้าภาพก่อน
แต่วัดกว้างมาก
เขาบอกบ้านงานอยู่ติดวัด เราจะไม่โทรถามนะเราจะลองวนดูก่อน บ้านงานอยู่ติดวัด แล้วสุดทางก็คือเข้ามาในวัด
ติดของเราไม่เท่ากัน
เนี่ยมันก็มีหลักไฟอยู่เลย เราเลยเข้าไปหน่อยได้ไหมเลยไปหน่อยได้ไหม โบสถ์สวยนะ แต่เราไม่ได้มาแห่อ้อมโบสถ์นะครับวันนี้เรามารับนาค นะพรุ่งนี้เขาน่าจะใช้รถแห่นะครับแถวนี้เขานิยมรถแห่กันเขานิยมกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันนะครับแถวนี้แต่วงคงได้กินยาก หรือเปล่าไฟนี้หรือเปล่าตามหลักไฟไป
โรงเรียนตัวนี้
โรงเรียนมัธยมวัดป่ามะไฟ โรงเรียนทำไมมีอาคารเดียวอย่าบอกนะทางหมู่บ้านคือทางผ่านวัด มัธยมวัดป่ามะไฟครับไปตรงไหนต่อครับผม ครับผม ผมอยู่ตรงสามแยกตรงหน้าโรงเรียนเนี่ยครับผม ครับ
สรุปแล้วหาไม่เจอ
ลงแน่เพราะว่ามันเป็นสามแยกไงเมื่อกี้ถ้าไม่มีแยกนะก็จะไปเรื่อยๆนะ
มาไวดิ
มาแล้ว แก้มเลิกกิน
มันหิวข้าวมันจะหลับด้วย
พี่ก้อยเป็นคนกิน
หืม
ว่าอยู่ทำไมไม่แซง ผมเลยกลับนะครับ
เราเล่นค่ะ
อย่านะอย่านะ
พูดเล่นค่ะ
คุณเคยเจอลิ้นเลยของผมยังครับ
กลัว เจอมาตลอดเลยค่ะ
โอ้โหกลิ่น กินกะปิ รอกันก่อนดีไหมแม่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 
อีกนิดลงข้างทาง
เราหรือเขา
เขา
พี่ก้อยพี่พลมาแล้วสบายใจ ถ่ายคลิปอย่างเดียวไม่ต้องสนใจใครแล้วตอนนี้
อะไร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 
เอาไปเอา
อะไร
เมื่อกี้เราก็อยู่ถูกที่ถูกทางแล้วคุณ
ไม่น่าหล่นหาที่ไปหลังวัด
เซอร์เวย์หน่อย
แล้วทางไหนไปเนี่ยถึงว่าเขามารับเนี่ยใช่ไหม ถ้าบอกทางนี่คือไม่มีทางที่จะเข้าถูกอะ
อืม
โอ้โหซับซ้อนมาก
เอา
จัดงานในวัด เฮ้ย
เขาก็เป็นห่วงแล้วเนาะหันมามองดูตลอดเลยค่ะ
ลงแน่ลงแน่ถ้าไม่หันมามองลงแน่
พี่รอก่อนพี่รอก่อน
ไม่ได้ยินเสียงละ
โอ้ย
ทำไมเองก็ไม่น่าจะเจอ
เออ
ไม่เคยทำไม น่าจะเป็นไปไม่ได้เลย
เสียงตึม
บอกกันหน่อยได้ไหม
คันหูอ่ะ
เขาสิออกได้ปะเนาะ ใช่ มันมัวมัวขอบคุณนะ กินข้าว โอเค let's go เขาจะเจอแดดแล้วดิ
พร้อมยัง
พร้อม
ทำไมตัวสั่นๆ
ทีแรกว่าจะตั้งวงเจ้าภาพบอกว่าไปกินข้าวก่อนลูก <laughs> เจ้าภาพต้อนมากินข้าว นะเดี๋ยวค่อยตั้งวงก็ได้นะเพราะว่าเขาปลงผมบ่ายโมงนะทันอยู่
ลูกเหรอลูกนั่งทางนู้นได้เลยลูก
ครับผม
เก่งค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
กลับบ้านก่อนกลับบ้าน
ร้อย
กินข้าวอิ่มแล้ว
กินข้าวอิ่มแล้ว ครูทิ้งเราแล้วอ่ะ ชาวบ้านน่ารักมาก ช่วยแล้วหวาน อึบอึบ อึบอึบอึบอาหารอร่อยไหมเมื่อกี้
ที่สุด
โดยเฉพาะ เหมือนเดิม
ครับทางด้านข้างก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวก มโหรีเชิญครับ พระคุณแม่นะครับ ขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับ ทางนี้เลยนะครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่
บ้านเราพอตอนนี้
ดมยาดมเหรอ ไหวไหม ตอนนี้เราจะรอประมาณกี่ชั่วโมง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
หนึ่งค่ะแห่บ่าย 3อีก1 ชั่วโมง
หรอ
ธัมมัง
ใช่
เอาไม่ใช่ 3หรอ
สรณังคัจฉา
ฉันก็งง
3 ชั่วโมงอะไร
มิ
ตอนนี้เขา เรียกว่าอะไร
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เทศเหรอหวาน เอาสอนนาค รอไปค่ะ
ทุติยามปิพุทธังสร
ร้อนไหม ร้อน
ไม่ไหวแล้ว
ณังคัจฉามิ
ไม่ไหว